วันนี้จะทำสะตอไข่เจียวเพื่อนๆ ถ้าให้หรอยให้เด็ดเราต้องทอดสะตอให้สุกก่อนเพื่อนๆ นี่ ให้อยู่หน้าตาแบบนี้ เวลากินมันจะไม่แข็ง ไม่เหนียว มันจะนิ่มน่ากิน ทอดให้สุกให้เหลืองเลย ให้กรอบๆ นิ่มแล้ว แบบนี้นิ่มแล้ว โอเคเลย ไข่เจียวของเรา นี่ไข่เจียว ไข่เราใช้ไข่ไก่สี่ฟอง น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายนิดนึง พอว่าสะตอสุกแล้ว เราก็ใส่ทอดลงไปเลยเพื่อนๆ ปิดฝา กลับด้านไข่เจียวเนี่ยเพื่อนๆ เป็นแผ่นสวย หอมจังให้ชัด เหนื่อยก้าวเพื่อนๆ เออ แต่หน้าตาไข่เจียวสะตอกันเพื่อนๆ น่ากินไหมเอ่ย ยา หอมน่ากินมากเลยเพื่อนๆ เออ ไข่เจียวสะตอจ้า ยั่วๆ กินกับข้าวร้อนๆ เพื่อนๆ เออ หรอยเลย หรอยเลย สุกแล้วตักใส่จานเลยจ้า มาชิมไข่เจียวกันแลทีเพื่อนๆ ว่าหรอยไหม นี่ ไข่เจียวสะตอจ้า นี่ ชิมเลยดิ อร่อย เวลาเราเจียว เราเอาสะตอไปผัดให้สุก พอเราเจียวกับไข่เจียวนั้น มันจะไม่ค่อยเหม็นเหมือนสะตอ มันจะน่ากิน อร่อยเลยแหละ สักคำก่อน มาเพื่อนๆ ขดข้าวมาเร็ว หรอยจัง อร่อย หรอยมากๆ เลย